านครับ เดี๋ยวตัดออก
ครับท่านเสรี
จะผมเสรีสมาชิกวุฒิสภา เดี๋ยวสมาชิกจะต้องตัดสินใจท่านท่านประธานครับ มาตราสามสิบเก้าเนี่ยที่ตัดออกเนี่ยนะครับเพราะเป็นการเป็นการกระทำความผิดตามมาตราหก มาตราหกเนี่ยร่างมันกลับมาแล้ว ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยไอการกระทำความผิดเนี่ยมันต้องบัญญัติ บัญญัติอัตราโทษไว้ ว่าควรได้รับโทษเท่าไหร่ ร่างนี้มันควรจะต้องกลับคืนมาจริงกรรมาธิการต้องเป็นคนแถลงนะฮะไม่ใช่ผมแถลง นะครับมันต้องคืนมาฮะอันนี้ครับ
ท่านเด็ก ท่านกรรมาธิการแถลงหน่อยสินะจะให้ผมแถลงได้ยังไง นะครับ เดี๋ยวเมื่อแถลงมาตราสามสิบเก้าแล้วแล้วมันลงมติกันอย่างไรผมก็ชี้แจงมาตรา สี่สิบเอ็ดได้มันใกล้เสร็จแล้วนะครับ ท่านแถลงอันนี้ให้ ให้ จะได้ปฏิบัติตามครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับผมพลตำรวจเอกชัชวาล ศิริสมจิตฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ก็เป็นที่เข้าใจกันครับ นะฮะว่า มาตรานี้เนี่ยมันก็โยงกับมาตราหก เมื่อมาตราหก กลับมา ตามร่าง มาตรานี้มันก็คงจะเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณครับ